กราบสวีดัสสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยนะครับโกวินวิเคราะห์บอลก่อนเกมก่อนที่เราจะไปฟังผลบอลวันนี้นะครับเรามาสรุปผลบอลทางด้านเมื่อคืนที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับเป็นทางด้านแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเวสต์บรอมวิชนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างสวอนซีซิตี้นะครับคู่นี้ก็จบไปราคาสกอร์ 0-2 นะครับผมเนาะคู่นี้ก็กินเต็มนะครับวันนี้นะครับที่ผมยกมาให้นะครับเป็นทางด้าน FA คัพนะครับปีเตอร์โบโรนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างแมนซิตี้นะครับคู่ที่2เป็นทางด้านเบอร์ลี่นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมเรามาดูแผนการเล่นของ2ทีมนะครับทางด้านปีเตอร์โบโรนะครับก็จะมาระบบ 3-4-1-2 ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างแมนซิตี้นะครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับเรามาดู 11 ตัวผู้เล่นของ 2 ทีมนะครับทางด้านปีเตอร์โบโรนะครับผม เรามาดู 11 ตัวผู้เล่นของทางด้านปีเตอร์โบโรนะครับผมเนาะก็จะมาโดยทางด้าน แฮร์ริสนะครับผมมาเรียสนะครับส่วนทางด้านกลางตัวรุกนะครับชโมดิสนะครับผมส่วนทางด้านกลางตัวรับนะครับจะใช้เป็นนอร์เบิร์นบราวน์นะครับส่วนทางด้านกองหลัง3ตัวอย่างเครนนะครับผม แฮกเวิร์ดนะครับและไนท์นะครับส่วนทางด้านผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นทางด้านเบนด้านะครับผมส่วนทางด้านแมนซิตี้นะครับก็จะมาระบบ 4-3-3 นะครับ11 ตัวผู้เล่นนะครับ3สารแดนหน้านะครับมาเลตนะครับผมเซซุสเนาะและกิลลิปนะครับผมส่วนทางด้านกองกลาง3ตัวอย่างเดอะบรอยนะครับผมเฟร์นันตินโยนะครับผมกุนโดกันนะครับก็ประมาณนี้ส่วนทางด้านคู่เซนเตอร์นะครับจะใช้เป็นสโตนอาร์เก้นะครับผมส่วนทางด้านผู้รักษาประตูจะใช้เป็นทางด้านเอเดซอนเช่นเดิมนะครับผมเรามาดูทางด้านรายการเล่นบาดเจ็บของ2ทีมกันบ้างนะครับเริ่มทางด้านปีเตอร์โบรเอามาดูรายการเล่นบาดเจ็บนะครับของทางด้านปีเตอร์โบรนะครับผมเนาะก็จะมีทางด้านแจ็คเทเลอร์นะครับผมเจ็บทางด้านเอ็นหลังหัวเข่าทั้งคู่นะครับผมเนาะเรามาดูรายการเล่นบาดเจ็บของทางด้านแมนซิตี้นะครับผมเนาะผู้รักษาประตูนะครับที่เคยลงเล่นนะครับบอลถ้วยนะครับเนาะก็มีปัญหานะครับตรงหัวไหล่นะครับก็เป็นทางด้านสเตเฟนนะครับผมเรามาดู5นัดนะครับของทางด้านปีเตอร์โบโรนะครับผมเนาะก็แพ้ไปถึง4นัดนะครับเสมอ1นะนัดล่าสุดนะครับแพ้ทางด้านฮอลซิตี้ไป0-3นะครับผมเรามาดูทางด้านทีมเยือนอย่างแมนซิตี้กันบ้างนะครับผมจ่าฝูงเนาะนะครับผม ก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 ครั้งนะครับผมแพ้ 1 นะครับแพ้ทางด้านสเปอร์ไป 3-2 เนาะแล้วนัดล่าสุดนะครับชนะทางด้านเอเวอร์ตันไป 0-1 นะครับคู่นี้นะครับก็ยังไม่เคยเจอกันเลยนะสำหรับทางด้านปีเตอร์บูโรนะครับกับแมนซิตี้นะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับค่อนข้างที่จะสนุกนะครับคู่นี้เนาะยังไม่เคยเจอกันด้วยเรามาดูคู่ที่2นะครับผมเป็นทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเบอร์ลี่นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมแผนการเล่นนะครับของทางด้านเบอร์ลี่จะมาในระบบ 4-4-2 ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็จะมาระบบ 4-3-3 เรามาดู 11 ตัวผู้เล่นนะครับของทางด้านเบอร์ลี่กองหน้านะครับของทางด้านเบอร์ลี่นะครับผมจะใช้เป็นเวกฮอสนะครับผมเล่นคู่กับทางด้านก๊อกเน่ส่วนทางด้านวิดฟิลด์นะครับจะใช้เป็นทางด้านบราวฮิชนะครับผมเล่นคู่กับเรวูสเนาะส่วนทางด้านคู่เซนเตอร์นะครับจะใช้เป็นทางด้านเทเลอร์ นะครับทาครอฟกี้นะครับส่วนทางด้านผู้รักษาประตูนะครับจะใช้เป็นโปรกนะครับผมส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับ11 ตัวผู้เล่นนะครับส่วนทางด้านนะครับผมเลสเตอร์ซิตี้เนาะนะครับผมก็จะมา3ประสานด้านหน้าอย่างลูกแมนนะครับดาก้านะครับผมและบรานนะครับผมส่วนทางด้านกองกลาง 3 ตัวอย่างตีเรมันนะครับเอนดี้นะครับผมและฮอสนะส่วนทางด้านคู่เซนเตอร์นะครับจะใช้เป็นทางด้านอาร์มาตี้นะครับเล่นคู่กับโซยุนชูเนาะผู้รักษาประตูนะครับจะใช้เป็นอย่างเดิมนะครับจะใช้เป็นทางด้านชไมเคิลนะครับผมเรามาดูทางด้านรายการผู้เล่นบาดเจ็บของ2ทีมนะครับเริ่มทางด้าน เบอร์ลี่เลยนะครับผมเนาะอาการบาดเจ็บนะครับก็มี2ตัวนะครับทางด้านรายการของผู้เล่นบาดเจ็บเนาะนะครับผมก็จะมีทางด้านมาเต้วิลล่านะครับผมเนาะส่วนทางด้านเอริกปีเตอร์นะครับผมเนาะก็มีอาการบาดเจ็บเหมือนกันเนาะส่วนทางด้านเลสเตอร์นะครับผมรายการผู้เล่นบาดเจ็บส่วนทางด้านรายการผู้เล่นบาดเจ็บของทางด้านเลสเตอร์นะครับผมเนาะก็จะมีทางด้านรายการของริคาโดเปโรล่านะครับผมเนาะและก็ส่วนทางด้านรายการของเวล่าโฟฟาน่านะครับผมก็ยังมีอาการบาดเจ็บเนาะเรามาดู5นัดหลังสุดของ2ทีมนะครับทางด้านเบอร์ลี่นะครับผมเนาะก็ชนะไป2แพ้1นะครับเสมอ2นัดล่าสุด เสมอทางด้านคริสตัลพาเลซไป 1-1 นะครับผมฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะกระเตื้องขึ้นมาเนาะเรามาดูทางด้านทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมเนาะก็เก็บชัยชนะไปได้2ครั้งแพ้2เสมอ1นะครับนัดล่าสุดก็ชนะทางด้าน เลนเดอร์ไป3-1นะครับผมเนาะวันนี้ก็ค่อนข้างจะสนุกอีกคู่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับที่ผมกดไปนะเรามาดูกันนะผมกดอะไรไปบ้างนะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเนาะกับปีเตอร์โบโรนะครับคู่นี้นะผมให้ไปทางด้านทีมจ่าฝูงนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็กดไปเลยนะครับผม 5,000 บาทไทยนะครับผมพี่กดไปได้เลยนะครับผมราคาน้ำอยู่ที่ 0.93 เนาะคู่ที่2นะครับเป็นทางด้าน เบอร์ลี่นะครับผมพบเลสเตอร์นะครับผมเนาะผมก็ให้ไปทางด้านเบอร์ลี่นะครับเพราะฟอร์มเขาค่อนข้างที่จะกระเตื้องขึ้นมาสำหรับทางด้านเบอร์ลี่นะครับน่ากลัวนะสำหรับทางด้านเบอร์ลี่เนาะ ผมก็กดไปที่ราคาน้ำนะครับผมเนาะ 0.89 นะครับ 5,000 บาทไทยเนาะครับผมทั้ง2คู่สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลคืนนี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามเพจโกวินนะครับใครที่สนใจกลุ่มบอลนะ @GW77 หรือคลิกลิงก์